ครับสวัสดีครับผมเด่นอยุธยานะครับก็วันนี้ยินดียิ่งนะครับที่ พี่ป้อมกับพี่วัดสาธุนะครับจะได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อ
สง่า
สง่าวัด เขาป่าไม้แดงนะครับ
วัดเขาไม้แดง
วัดเขาไม้แดงก็ผมก็ นำเหรียญหลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่เป็นเหรียญเนื้อชนวนมวลสารนะครับจากทั่วประเทศเลยที่มันรวมในเหรียญเดียวมอบให้เป็น ชนวนมวลสารนะครับในเหรียญหลวงพ่อสง่าด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุกับพี่ป้อมกับพี่วัดด้วยนะครับ
ครับร่วมบุญกันครับ ขอบคุณครับเด่นขอบคุณมากอาจารย์เดชขอบคุณมาก
คือชนวนมวลสารของหลวงพ่อเงินรุ่นย้อนยุคประวัติศาสตร์นะครับเป็นหินจอบใหญ่ทั้งช่อ อันเนี้ยเป็นช่อนำฤกษ์ที่ผมสร้างนะครับ แล้วก็พิธียิ่งใหญ่อลังการเนี่ยประกอบด้วยมวลสารของ พรหมประสิทธิ์ซึ่งได้รับฉันมา แล้วก็ยังมีหลวงพ่อเงินอีก6 องค์ รูปหล่อจอบเล็กจอบใหญ่อะไรเงี้ยรวมหมด แล้วก็ชนวนมวลสารสารพัดหลวงพ่อเลย วันนั้นน่ะเฉพาะมวลสารอย่างเดียวหลายสิบล้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยทำเสร็จเราก็ตัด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 จำหน่ายไปตอนนั้นจำหน่ายไปองค์ละ5,000ที่เหลือเป็นช่อเนี่ยผมเก็บไว้ส่วนตัว
ครับ
วันเนี้ยป้อมสกลนครจะไปสร้างพระ ผมก็ไม่รู้จะมอบชนวนมวลสารอะไรให้ ก็ขอมอบให้ทั้งช่อเลย ส่วนป้อมจะไปตัดหลอมที่เหลือจะเก็บไว้ทำรุ่นต่อไปก็แล้วแต่ป้อม แล้วก็บอกตรงๆนะว่ามีช่อเดียว
ครับ
แต่คือมันผมแบ่งไว้ทุกช่อไงช่อพิมพ์นิยมช่อขี้ตาช่ออะไรอันนี้ช่อตอบใหญ่คุณก็รับไป
ครับ
เราเล็งเห็นถึงความตั้งใจที่เขาจะสร้างพระใหม่ ก็ต้องให้ดีนอกดีใน
ครับ
ไอ้มูลค่าของชนวนมันจะถูกจะแพงมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันอยู่ที่จิตศรัทธาของเราสองคน อันนี้ก็ขอมอบให้ด้วยความรักและจริงใจนะครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์เดี๋ยวผมพูดนิดนึงนะครับ
โอเค
ก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ลักษณ์นะครับที่ได้มอบมวลสารนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะครับซึ่งช่อนี้นะครับผมจะไปหล่อหลอมทำมวลสารจัดสร้างหลวงพ่อสง่านะครับรุ่นสมปรารถนาครับหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ลักษณ์มากๆครับ
หลวงพ่อสง่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อยงยุทธเหรอ
ครับผมศิษย์เอกหลวงพ่อยงยุทธครับ
ใช่ไหม โอ้สุดยอดหลวงพ่อยุทธเขาแดงนี่ดังมากนะครับศรีราชาก็ขอให้ป้อมประสบความสำเร็จเพราะเจตนาเขาบริสุทธิ์ตลอด
ครับ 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 ครับ
สร้างพระทุกรุ่นก็โด่งดัง
ครับ
นะครับ ก็ FC แฟนคลับก็ติดตามดูนะครับเพราะ
ขอบคุณมากครับ
คนที่มีความตั้งใจแล้วก็ทำอะไรแบบเนี้ย มันเป็นที่ชื่นชอบของผมอยู่แล้ว เพราะเรียกว่านโยบายเดียวกัน
ครับผม
นะครับโอเคครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับครับ
ครับสวัสดีครับ